สิบห้า มีนาคม สองห้าหกห้า ประชุมครม ม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ ลุ้นเปิดกลุ่มใหม่ คนละครึ่งเฟสสี่ ลุ้นแจกเงินเพิ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลุ้นแจกเงินเพิ่ม บัตรประชาชน ลุ้นแจกเงินเพิ่ม ลุ้นมาตรการเยียวยาอื่นๆ วันนี้ครับ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ตามที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าในวันอังคารนะครับของทุกสัปดาห์จะมีการประชุมครม.ครับซึ่งในวันนี้เรื่องสำคัญที่เราจะต้องติดตามกันนะครับสำหรับประชุมครม.ในวันนี้ เรื่องแรกครับสำหรับม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ นะครับสำคัญมากตอนนี้ก็คือการลุ้นเปิดกลุ่มใหม่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็มีโควิดระบาดมากขึ้นด้วยนะครับไม่แน่ว่าจะมีการเปิดกลุ่มใหม่หรือเปล่านะครับก็ต้องดูสถานการณ์นะครับว่า จะมีการล็อกดาวน์อีกหรือเปล่านะถ้ามีการล็อกดาวน์ก็อาจจะมีการ ให้เงินเพิ่มนะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ครับว่าเราจะเอาอยู่ไหมสำหรับโควิดที่ระบาดในช่วงเวลานี้นะฮะ เราลุ้นกันครับวันนี้แล้วก็คนละครึ่งเฟสสี่ครับที่จากเดิมตอนนี้เราได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มีหลายๆท่านนะครับก็มาสอบถามว่ามีลุ้น ที่จะให้เงินอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทในเฟสสี่ไหมนะครับอาจจะให้ต้นเดือนเมษาหรือจะให้ในช่วงมีนานี้นะฮะ ก็บอกเลยว่า ผมบอกตามนี้ว่าอาจจะมีลุ้นนะครับหรือไม่ถ้าไม่ได้ในเฟสสี่ก็อาจจะไปได้ในเฟสห้าเลย ลุ้นกันครับว่าจะมีการให้คนละครึ่งเฟสสี่แจกเงินเพิ่มหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะก็ลุ้นแจกเงินเพิ่มเหมือนกันนะครับว่าจะมีการแจกเงินเพิ่มหรือเปล่านะครับจากเดิมตอนนี้บัตรสวัสดิการได้สองร้อยถ้าเพิ่มเนี่ยอาจจะเป็นห้าร้อยแต่ต้องขึ้นอยู่กับคนละครึ่งด้วยถ้าคนละครึ่งเพิ่มโครงการนี้ก็จะเพิ่มครับโครงการเพิ่มการซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินที่ได้ปกติเนี่ย ก็จะได้เป็นประจำ ในทุก สัปดาห์อยู่แล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ขออภัยทุกทุกเดือนอยู่แล้วนะครับได้ในเดือน เดือนหน้าก็จะได้นะครับทุกเดือนอยู่แล้วสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็บัตรประชาชนนะครับกลุ่มดาวชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนจากเดิมได้สองร้อย มีลุ้นได้ห้าร้อยเหมือนกันนะฮะนี่คือต้องติดตามกันในการประชุมครม.ในวันนี้ครับลุ้นกันฮะว่าจะมีความคืบหน้าในโครงการอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลุ้นมาตรการเยียวยาอื่นๆด้วยว่าจะมีมาตรการอะไรที่น่าสนใจโครงการอะไรที่น่าดึงดูดนะครับกระตุ้นการใช้จ่ายของพวกเรา ต้องมีแน่นอนเพราะตอนนี้สินค้าราคาแพงนะครับติดตามกันครับวันนี้ สิบห้า มีนาคม หกห้า ประชุมครม.ครับแต่เดี๋ยวมาเจอกันในมติครม.ต่อไปอีกนะครับสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม